สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้เรามาเรียนบทที่หนึ่งงานบ้านนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ห้าค่ะ เรื่องสมบัติภายในบ้าน เครื่องเรือน เก้าอี้ เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บรองเท้า ชั้นวางของ โซฟา และโต๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น โคมไฟฟ้า ไดร์เป่าผม เตาไมโครเวฟ โทรทัศน์ เตารีด พัดลม ในแบบฝึกหัดหน้าที่ห้านี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม นักเรียนมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ห้องนอนสะอาดเรียบร้อย ตัวอย่างคำตอบนะคะ ดูแลทำความสะอาด พับผ้าห่ม เก็บที่นอน ปัดกวาดเช็ดถูทุกวันค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ถามว่า นักเรียนบอกสมบัติภายในบ้านของตนเอง ประ ประเภทเครื่องเรือนและเครื่องใช้ไฟฟ้า เขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้เมื่อสักครู่นี้มาเขียนในตารางนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานกันนะคะ ถ่ายรูปนักเรียนตอนทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ